อำเภอจักราชจัดประชุมคณะผู้บริหารข้าราชการส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 3 มกราคม 2567 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์ นายอำเภอจักราช เป็นประธานในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารงานอำเภอ คณะกรรมการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอจักราช คณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความเรียบร้อย กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนมกราคม 2567 ครั้งที่ 1/2567 นะคะ โดยมีข้าราชการฝ่ายปกครอง ตำรวจ โรงพยาบาล ธกส. ผู้บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และข้าราชการฝ่ายบริหารในเขตพื้นที่อำเภอจักราช ต่างเข้าร่วมประชุมประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2567 กันเป็นจำนวนมากค่ะ การประชุมประจำเดือนในครั้งนี้นะคะ ธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ มอบโคให้เกษตรกรยืมเพื่อการผลิต 1 ตัว ที่ประชุมพร้อมรับนโยบายใหม่ รวมถึงเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การป้องกันปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ ผลการพิจารณาให้เกษตรกรได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรตามกฎหมาย การปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ดูแลรักษาสัญลักษณ์สถาบันหลักของชาติ สถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ ผลการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้าน สำรวจข้อมูลขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน กำหนดเป้าหมายเพิ่มยอดสมาชิกใหม่และตัวแทนกอช.ประจำหมู่บ้านค่ะ ทั้งนี้ร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์นายอำเภอจักราช ได้เน้นย้ำให้แต่ละพื้นที่ร่วมมือกันลงพื้นที่ทำอย่างเต็มที่ เร่งแก้ไขหนี้นอกระบบ หากมีให้รีบแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรม พร้อมกันนี้นะคะ ทุกหน่วยงานในเขตพื้นที่อำเภอจักราช แจ้งผลปฏิบัติงาน พร้อมสรุปผลปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงานในรอบเดือนที่ผ่านมาให้ที่ประชุมทราบ ด้านสถานีตำรวจภูธรจักราช และสถานีตำรวจภูธรศรีสุข แจ้งสรุปผลปฏิบัติงานด้านการปราบปรามยาเสพติดของข้าราชการตำรวจ โดยจับผู้ครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติด ผู้เสพสารเสพติดให้ในที่ประชุมได้รับทราบอีกด้วยค่ะ